อ่า วันดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วย เอ่อ วันนี้ก็มาเล่นแบบ สัดๆเลย เริ่มใหม่ ดูครับ เยอะเกิน ใช่ไหมเอ๊ะ เราว่าฟรีครั้งแรกอะ รางวัลห้าพัน ยากยาก โอ้ เหรอ บอสใหม่เหรอ เฮ้ย มีสัตว์ฮะ มันคนเหรอ ไม่ใช่นั่นสัตว์ประหลาด มันอะฮะ ไม่มีแขน ไม่ต้องห่วงครับ เกมนี้มันบั๊กอย่างนี้ตลอด อ่า ตาย ตายแล้วอ่ะ อ๋อ งู อะไรเนี่ย แล้ว ฮะ ดูได้เหรอ โอ้ย ต้องตัด อ่า อ่า ผมไม่ไหวแล้ว เน็ต เน็ตมันหายครับ เน็ตหาย เน็ตมันหายไง ก็เลย อ่า มันตีมันวิ่งไวอ่ะ ผมสู้ไม่ได้ ผมตายเออ สามผัวเมีย บ้านหลังนี้ เราสองคนนั้นเป็นเพื่อนกันนะ อ่ะ อ้าว บัก บักเฉย หาปืน ปืนเอาได้เหรอ ไม่รู้ เอาไว้เบียจังไม่เห็นแขนอ่ะ โคตรเบื่อเลยเว้ยทุกคน เวลาผมไม่เห็นแขนอะ ไม่ชอบนะเว้ยทุกคน ผมไม่ชอบนะเว้ย เวลาผมไม่เห็นแขนอะ ห้องน้ำอีกแล้ว ไม่เจอแฮมมิ่งเบเดิน ไปได้ไหมไป แฮมมิ่งเบเบิร์ด แฮมมิ่ง แฮมเมอร์แอค ดักดักตีตีตีเลย รอแฮมมิ่ง ก็สู้ อืมไปเออ ลั่นนรุมคุม ตายได้เงินด้วยเย้ อืมอืม อืมอืมอืม มันใช่ โคตรเยอะเลย ทำไมฉันเห็นไหม ได้ช่วยหน่อยมีตาแก่ ตาแก่ไล่ผม สไลด์สไลด์สลีปไป สไลด์ไป พุ่งไป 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 ลุงยังตามมาอยู่ไหมเนี่ย ขอเพื่อนบ้านคนนี้ช่วยนะไปแล้วไปต่อครับไปต่อเรื่อยๆ ไม่ได้แล้วไง ดูไกลแน่เลย ก็เขาฟังดีๆฟังตัวโอกาลิโลโอกาลิ บอมบาดีโล งั้นเปิดแหละไม่ต้องการบ้านแล้ว เดี๋ยวมา ไดมอนด์ไดมอนด์ได สิ่งเดียวที่เกมนี้ทิ้งไม่ได้ ก็คือ ก็สงสัยแล้ว กระสุน ทิ้งไม่ได้ ผมมาเรียกกัน ที่ว่าที่กัน บอมบาดีโล โอโกดีโล กูดิอูดิปะโมกูซิอูดิปะโม อืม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  อ๋อก็สู้เก่งไง อ๋อกูมีคาตาน่า อ๋อ เหนื่อยจิ๊บ ไม่อยากพูดไม่พูดหรอก คิดว่าผมจะพูดเหรอ ไม่พูด คนรู้ไหม ไม่มัน เดินผ่านได้เลย แต่ข้อเสียคือมันอ่า ของจริง อ่ะฮะ เฮเดนวัดเหรอ ไม่ ผมไม่ใช่เป็นหวัด แต่ว่าผมนั้นอยู่ดี ผมแท้งด้วย แทนต่อไปมันจะอะไรอันนี้ เก็บไปเลยโอเคไป เปิ กันต่อ ไม่รู้ ว่าที่นี่มันดีเหรอ มันจะมีห้องหนึ่งที่คาดเดาว่าน่าจะ ใครเขาได้ <sighs> เหนื่อยจริง อาวุธไม่หายเย้ แต่ โอ้ไม่มีโอ้ย ที่อะไรเนี่ยผมเจออะไรเช่นนี้ คน เศร้าอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่มันลอย อืมไม่ไว้ใจ <sighs> ขอบคุณเพื่อน แต่มึงมาช่วยกูไหมเว้ย กูไม่อยากให้มาช่วยกู กูอยู่คนเดียวได้อะ Shut up Shut up Shut กูอยู่คนเดียวได้ มึงไม่มีเส้นอะที่กูทำมึงอะดัมอะดัมอะมาดัมดิ อ๋อ อี บักบักบักย่อ หนุ่มนี่มึงขาย น้ำ อ่ามันแย่งของผม คุณรู้ไหมว่าผม เออมันง่าย อันนี้เนี่ย เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลย มอมบาดีผมหิว ผมหิว โอมบาดีโด ช่วยเราจะเกิดอะไรขึ้น ห้องนี้ต้องระวังให้ดีมีของโหด เคยเจอเคยผมผมจะไม่ยังโม้นะผมเคยเจอปืนแบบพวกปืน เอ เค อย่างเงี้ยในนี้ด้วย ไม่โม้ พูดจริงเลยไอ้ดิเก่ามีแต่ผมตาย ฮ่าตกใจหมดเฮ้ยเป็นแก๊งเลยเหรอ ไอ้หลังก็ตกใจเป็น น่า เซล เซลเซล อืมคดีเงินขึ้นเจ็ดลงแล้ว หมด อืม อืม เออ กูฆ่าเพื่อน อืม นารูโตะ อร่อยจริง เหมือนลำ ทำในครัวได้บ้างอ๋อ มาเข้าแล้วจะทำให้อะไรไม่ได้ บอมบาดีโล บาโคดีโล ตุ้ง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 อ่ะตายแล้ว ผมฆ่าได้ไวจังเลย แต่แล้วของขายอะไรเนี่ย ขายหมดแล้ว มองไม่บางคาตาน่าหายไปไหน ทุกคนอาจจะงง ก็ถามได้ถามเลย มันผมมาเก็บตู้เซฟแล้วไม่รู้ว่าจะเปิดตู้เซฟตอนไหน งั้นมันทำไรได้กันนะครับ เครียดอีกแม่ผมสมัคร แล้วผมแอบสอดแทรกสอดแทรกเข้าไปในกรง ไม่ให้กูเป็นใช่ไหม ปฏิเสธกูเป็นโจรนะ ให้เข้าไปได้นะออกไม่ได้นะเฮ้ย บอมบาดีโร อ่ะแกะเลยแกะกระสุนเลย กระสุนจงจำไว้ต้องมีเยอะ ใครล่ะเนี่ย เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเนาะ อืม แล้วดูของมันขายดิ หก จุดเจ็ด มีถังน้ำมัน ปืนพ่นไฟ ความแรงระดับเจ็ดเลยอะ ความแรงระดับหกถึงเจ็ด เสียตังค์อ่ะ ไม่กระสุนด้วยเงินไม่พอ งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย